สวัสดีค่ะ ยายก็อกจะพาชมสวนนะคะวันนี้ ชมบ่อน้ำค่ะ ชมจากกรุงเทพเลยนะคะ บ่อน้ำอยู่ที่เขาวงกาฬสินธุ์นะคะ มีปลาด้วยนะคะ มีปลาสีแดงๆ ถ้าดูดีๆ ปลามันจะขึ้นมาเหมือนมันขึ้นมาตากแดดอะไรสักอย่าง ตอนเช้าจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ตอนบ่ายๆ อย่างเงี้ยจะเห็นเยอะเลยค่ะ ปลาขึ้นมาเยอะเลย ไม่ได้เปิดเสียงค่ะ ไม่ได้เปิดเสียงค่ะ ให้ดูแต่ในนี้ เพราะว่ามันมีเสียงคนคุยกันค่ะ ก็เลยไม่ได้เปิดเสียงให้ FC ดูนะคะ อันนี้คือบ่อน้ำของยายนะคะ ที่อยู่ที่เขาวงนะคะ ยายได้ไปติดกล้องเมื่อวันปีใหม่ค่ะ เพราะว่ามันจะมีคนขโมยค่ะ มีคนขโมยปลา ก็เลยลองติด ติดแล้วก็รู้สึกดีนะ ก็เห็นค่ะ ดูอยู่ที่กรุงเทพก็ได้เห็นทุกวันนะคะ ได้เห็นตลอดเวลาถ้าที่อยากดูค่ะ ก็โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจที่ว่าจะติดสอบถามได้นะคะ ติดกล้องวงจรปิดแบบนี้ค่ะ สอบถามได้นะคะ โอเคค่ะ ติดแล้วก็ดี ดีมากเลยค่ะ เผื่อบางคนอยากติดนะ สอบถามได้นะคะ คอมเมนต์มาสอบถามยายได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมยายก๊อก Channel นะคะ ชมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ